ท่านที่สิบหกเด็กหญิงไอรดาอ่อนนา ท่านที่สิบเจ็ดเด็กหญิง ท่านที่ยี่สิบเอ็ดเด็กชายภัทรพลหงทอง
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายมานิตนักจังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ พื้นที่ในการจัดงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทยขอบคุณครับ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด
วรรค์ กระผมนายชะลอกองปัญญา ประธานอาสงเคราะห์แห่งชาติ และเป็นวันอาสาสมัครไทย โดยมีสังคม สังคมสงเคราะห์และการพัฒนา
สองนางสาวสุภาพรศรีสมเภา ท้าย สามเด็กชายละพีพัฒน์บุญมี
ถือดีๆลูกถือดีๆถือดีๆไว้อย่าไปแกะถือดีๆ
สิบเด็กหญิง
เป็นประธาน ในพิธีเปิดงานเนื่องในวันสังคมสงเคราะห์เนี่ยครับก็ยังมีในส่วนของ อาสาสมัครวัฒนธรรม
หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานช่วยมอบผ้าห่มนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยชุด
ครับนี่ก็เป็นพิธีมอบผ้าห่มนะครับนิทรรศการและก็ปลูกต้นไม้นะครับหลังจากนั้นก็จะมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะฮะ เชิญ